ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะครับลูก วันนี้พบกับครูเบสอีกแล้วนะครับนะในคลิปวิดีโอนี้นะ คุณครูจะมาสอนในวิชาสุขศึกษานะครับ นะ ในหน่วยที่1นะครับเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยนะครับลูก ในหน่วยที่ 1 นี้เนี่ยนะครับนักเรียนจะได้เรียน 2 เรื่องด้วยกันนะครับ นะเรื่องแรกนะก็คือการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย นะครับเรื่องที่ 2 จะเป็นพัฒนาการทางด้านต่างๆในพัฒนาการทางด้านต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก4พัฒนาการนะครับ4ด้าน นะก็จะมีพัฒนาการด้านร่างกายพัฒนาการด้านสติปัญญาพัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์และสุดท้ายเป็นพัฒนาการทางด้านสังคมนะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้ นะเราจะเรียนกันในเรื่องของการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย กันก่อนนะครับนะเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นักเรียนครับนะความหมายนะของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตเนี่ยมันหมายถึง การเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตขึ้นของร่างกายเรานะทั้งส่วนสูงน้ำหนักขนาดของร่างกาย มันมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ นะนอกจากนั้นนะก็จะมีการพัฒนาทางด้านสติปัญญา นะนักเรียนก็จะมีความจำนะครับนะมีความคิดที่ซับซ้อนมากขึ้น นะเริ่มทำอะไรยากๆได้มากขึ้นที่เกี่ยวกับความคิดนี้นะครับจิตใจและอารมณ์นะนักเรียน นะเริ่มที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เริ่มที่จะเรียนรู้ จิตใจและอารมณ์ของเพื่อนของคนรอบข้างได้ นะนี่คือการเปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นะ นักเรียนต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการปรับตัวในสังคมเพราะว่า สังคมทุกวันนี้นะครับนะที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแค่ตัวเรา ไม่ได้มีเฉพาะคนในครอบครัวของเรา เรายังต้องเรียนเรายังต้องทำงานเรายังต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเพราะฉะนั้นการปรับตัวในสังคมก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของเรา นะครับนั้นความหมายนะของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตเนี่ยคุณครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่งก็มันก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตขึ้นของร่างกายเรานะส่วนสูงน้ำหนักรูปร่าง นะ แล้วก็พัฒนาการทางด้านสติปัญญาจิตใจอารมณ์ นะครับแล้วก็ในการปรับตัวเข้าสังคม นะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของชีวิตเนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อย ได้อีก นะครับนะก็จะเป็น นะด้านที่1นะครับนะวันนี้เราจะเรียนกันนะก็คือการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย นะครับนักเรียน นะ นักเรียนครับการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลง ทางร่างกายทั้งขนาดและก็รูปร่างตามธรรมชาติ และที่สำคัญมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในช่วงอายุ 9-12 ปี นะครับ 9 ขวบนี่ก็คือป.3 เนาะตอนนี้เราป.4 ก็ 10 ขวบนะครับถ้าเราอิงจากมาตรฐาน นะครับ11 ปีก็ป.5 12 ปีก็ป.6 เพราะฉะนั้น ในช่วงอายุของนักเรียนป.4 ก็คือประมาณนะบางคนก็10นะบางคนก็11บางคนก็9แล้วแต่มันจะมีช่วงเหลื่อมกันนิดนึงแต่ถือว่าอยู่ในช่วงอายุเดียวกัน นะ10 ขวบนะหรือ10 ปี เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงนะครับนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะมันก็จะมี การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ดังต่อไปนี้นะครับ นะหนึ่งเลย นะเรามาดู เพศหญิง นะเราพูดถึงเพศหญิงก่อนนะครับนะเพศหญิงเนี่ยส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าเพศชาย นะไม่ว่าจะเป็นส่วนสูง นะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก นะครับผู้หญิงเนี่ยถ้าเทียบกับผู้ชายในวัยเดียวกันเนี่ยในช่วงวัยเรียนของนักเรียนเนี่ย ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยลูก ผู้หญิงนะส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนสูงที่มากกว่าผู้ชาย นะผู้หญิงจะสูงกว่าผู้ชายน้ำหนักตัวจะมากกว่า นะอันนี้เป็นภาพรวมในช่วงวัย นะผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่า เนื่องจาก วัยของนักเรียนนะตอนนี้นักเรียนอยู่ในวัยเรียน นะวัยของนักเรียนนี่เป็นวัยเด็กตอนปลาย ในอีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนักเรียนก็จะเริ่มก้าวเข้าสู่วัยถัดไปซึ่งเราเรียกว่าวัยนั้นว่าวัยรุ่นนะพี่มัธยมครับม.1 เนี่ยม.2 เนี่ย นะนั่นเรียกว่าวัยรุ่นแล้ว เพราะนักเรียนอยู่ป.4 แล้วอีก 2-3 ปีข้างหน้านักเรียนจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น เพศหญิงเนี่ยเขาจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าเพศชายอย่างน้อยประมาณ 2-3 ปีนะลูกเพราะนั้นเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมผู้หญิงในช่วงป.4 ป.5 ป.6 เนี่ย นะถึงมีรูปร่างที่สูงกว่าผู้ชาย ถึงดูโตกว่าผู้ชาย เพราะมันเป็นไปแบบนี้ตามธรรมชาติ นะครับนะเพราะนั้น นะนี่คือ การเปลี่ยนแปลงนะลักษณะทางร่างกาย นะครับที่ คุณครูอยากบอกให้กับนักเรียนได้รับทราบไว้ นะครับทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่า นะ ส่วนสูงของเราน้ำหนักของเราเนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์อายุ หรือไม่ นี่เลยครับสไลด์นี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นตารางนะครับนะเกณฑ์น้ำหนักและส่วนสูงของเด็กไทยอายุ 9-12 ปี นะครับตารางนี้คุณครูเอามาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเลย คือตารางเนี่ยข้อมูลตรงนี้นะครับนักเรียน ข้อมูลในเฟรมเนี่ยนะจะเป็นข้อมูลที่ ใช้วัดมาตรฐานน้ำหนัก ตามเกณฑ์ และส่วนสูงตามเกณฑ์ นะครับของเด็กอายุ 9-12 ปี เวลานักเรียนอ่านกราฟดูตารางเนี่ย แนวตั้ง ตรงนี้จะเป็นอายุอายุ9 9 ปี อายุ 10 ปี อายุ 11 ปี อายุ 12 ปี นะเพราะนั้นวันนี้นะนักเรียนต้องเทียบตรงไหนครับ ตอนที่อายุ 10 ปี นักเรียนก็ต้องดู นะในบรรทัดที่2นะลากตามแนวนอนมานะนักเรียนต้องเทียบตรงนี้นะครับนะตามแนวนอนนะให้ตรงกับอายุของเรา ทีนี้มันก็จะแบ่งอีกนะอันนี้คือแนวนอนคือดูอายุ แนวตั้ง นะครับสองช่องแรกตรงนี้จะเป็นของเพศชายเห็นไหมครับ ตรงนี้จะบอกเลย2ช่อง2ช่องแรกก็คือเนี่ยน้ำหนักตามเกณฑ์หน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนสูงตามเกณฑ์หน่วยเป็นเซนติเมตร2ช่องแรกนี้จะเป็นของเพศชาย ส่วนเพศหญิงจะเป็น2ช่องนี้2ช่องด้านหลังนะครับนะช่องนี้ก็จะเป็นน้ำหนักตามเกณฑ์ นะช่องสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสูงตามเกณฑ์สองช่องนี้ก็จะเป็นของเพศหญิง เพราะฉะนั้นเวลาเทียบนักเรียนต้องสังเกตแล้วก็ดูให้ดีนะครับว่า เราในเพศไหน นะอย่าไปสับสนเพศของตัวเองนะลูกนะ เอาให้ชัดนะครับว่าเราเป็นเพศอะไรนะ เพศชายน้ำหนักก็จะดู ช่องตรงนี้ แนวนอนอายุ10ปีนี่ นะเพศชายก็ต้องเอาน้ำหนักของตัวเองมาเทียบตรงนี้ ส่วนสูงของตัวเองก็ต้องเอามาเทียบช่องตรงนี้ อันนี้คือเพศหญิงก็ต้องเทียบน้ำหนักช่องนี้ นะส่วนสูงก็ช่องนี้ นี่คุณครูยกตัวอย่างอธิบายสั้นๆง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพศชายนักเรียน เราอายุ10ปีเนี่ย ตรงนี้คือช่องน้ำหนักของเพศชาย นักเรียนชายคนใดที่ หนักระหว่าง 23.60 กิโลกรัม ตีตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 23 กิโลครึ่ง นะจนถึง 40.80 กิโลกรัมก็คือประมาณ 40 โล 41 โลเนี่ย ถ้าหนักนะครับระหว่าง 23 ถึง 41 กิโลเนี่ยแสดงว่านักเรียน มีน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ ถือว่ามาตรฐาน แต่ถ้าเกิดมันน้อยเกินไปอะครับนักเรียน นะอาจจะหนัก 24มันผ่านมาตรฐานก็จริง แต่มันเกือบอะไรมันเกือบตกก็แสดงว่านักเรียนก็ ผอมเกินไปละ ใช่ไหมเราก็ต้องพยายามพัฒนาน้ำหนักของเราเนี่ยให้มันสูงขึ้น นะให้มันใกล้เคียงกับมาตรฐาน นะก็คือ 41 กิโลนะให้ได้มากที่สุดนะเราก็จะเรียกว่าร่างกายนะน้ำหนักก็จะ เหมาะสมตามอายุ แต่ถ้าต่ำกว่านะต่ำกว่า 23 กิโลเนี่ยหนัก 22 21 20เนี่ยแสดงว่านักเรียน ชายคนนั้นนี่ผอมเกินไป ต้องพัฒนาตัวเองเลยพัฒนาน้ำหนักตัวเองมาเลย นะไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารพักผ่อนออกกำลังกาย นะนักเรียนต้องเร่งละนะเพราะว่าน้ำหนักเมื่อเทียบกับ นะเกณฑ์อายุแล้วนักเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ แต่ถ้าเกิด เด็กชายคนนั้นนะครับนะผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีน้ำหนักเกินกว่า 40.80 42 กิโล 43 กิโลนี่แสดงว่าอ้วนละ นะน้ำหนักเกินเกณฑ์เกินมาตรฐาน เด็กคนนั้นก็ต้องลดน้ำหนักลงมาอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น ลดนะอาหารแต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่อดนะครับลดนะอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานของเราไปนะ อันนี้ก็เป็นออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะช่วยนะลดได้ และส่วนสูงเมื่อกี้น้ำหนักและส่วนสูงของผู้ชายก็ต้องดูช่องนี้ อายุ10 ขวบเหมือนกันลากแนวนอนมาลูกนะตรงนี้เป็นน้ำหนักตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสูง เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเด็กผู้ชายนะครับ นะส่วนสูงที่อยู่ในมาตรฐานก็คือต้องมีส่วนสูงระหว่าง 126.20 เซนติเมตรหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ 126.20 เซนติเมตรถึง 143.40 เซนติเมตร ถ้าสูงนะนักเรียนมีส่วนสูงระหว่าง 126 ถึง 143 เนี่ยแสดงว่านักเรียนมีส่วนสูง ตามเกณฑ์ก็คือมาตรฐานถ้าเทียบกับอายุ 10 ขวบ ถ้าใครต่ำกว่า 126 125 124 123 แสดงว่านักเรียน มีส่วนสูงที่ต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือเตี้ยนั่นเอง นะเมื่อเทียบกับอายุ ทีนี้ คุณครูมีข้อสังเกตนิดหนึ่งลูก นะผู้หญิงนะครับก็จะดูเหมือนผู้ชายนะครับนะผู้หญิงก็จะดูเหมือนผู้ชายน้ำหนักของผู้หญิงก็จะดูช่องนี้นะน้ำหนักตามนี้เลย นะส่วนสูงของผู้หญิงก็จะดูช่องนี้ ทีนี้ครู มีข้อสังเกตนะอยากที่จะแนะนำนะครับอยากที่จะชวนนักเรียนคิดนะครับนะ คือน้ำหนักเนี่ยถ้ามันมากเกินเกณฑ์มันไม่ดีใช่ไหมครับคือมันหมายความว่าอ้วน เราท้วมเราอ้วนนะมันก็ เขาเรียกว่าเป็นเสี่ยงที่จะเป็นปัจจัยหนึ่ง ของการที่จะทำให้เกิดโรคได้ นะโรคอ้วนโรคเบาหวานนะโรคโอ้สารพัดเลยนะ โรคอ้วนนะครับ แต่ถ้าเกิดส่วนสูงเนี่ย ถ้ามันเกินเกณฑ์ไปเนี่ย ดีนะครับนักเรียน ไม่ใช่ว่าเกินเกณฑ์แล้วไม่ดีเอ้ยต้องทำให้ตัวเองเตี้ยลงไม่ใช่นะ มันจะต่างกันนิดนึงคือเกินน้ำหนักเนี่ยถ้ามากกว่าเกณฑ์นั้นไม่ดีส่วนสูงถ้าเกินเกณฑ์ได้เนี่ยดีมาก นะครับนะถ้าเกินเกณฑ์ได้ดีมากเลยอย่างเกณฑ์ของผู้ชายเขาบอกสูง นะ143เนี่ยถือว่าอยู่ในมาตรฐานแต่ถ้าใครสูง150 160นะ170ได้ยิ่งดีเลย นะครับนะอันนี้คุณครูตั้งข้อสังเกตแล้วก็ชวนนักเรียนคิดนะครับนะให้นักเรียนรู้ไว้เลยว่าน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์นะไม่ดีถ้าส่วนสูงนะมากกว่าเกณฑ์ดี นะครับนะตรงนี้ชวนคิดเพราะนั้นตารางตัวนี้นักเรียนสามารถที่จะนะ หยุดคลิปนะหยุดวิดีโอการสอนไว้แล้วก็ลอง เอาน้ำหนักของตัวเองมาเทียบดูซิผู้ชายนะครับหนูก็ดูเลยหนูอายุ10ขวบผู้ชายหนูก็น้ำหนักหนูก็เทียบช่องนี้ช่องนี้เป็นส่วนสูงของผู้ชายช่องนี้เป็นน้ำหนักผู้หญิงช่องนี้เป็นส่วนสูงของผู้หญิงหนูก็เทียบเลยเราก็จะได้นะเราก็จะมีข้อมูลที่แท้จริงแล้วว่า จริงๆแล้วเราเนี่ยหนักเท่านี้ตามเกณฑ์ไหม ถ้าเทียบกับอายุของเรา กับเด็กทั่วประเทศไทยก็จะใช้ตารางนี้อันเดียวกันนะครับลูกส่วนสูงของเรานะ ตามเกณฑ์ไหมต่ำกว่าเกณฑ์นะหรือว่า มัน พอดีเกณฑ์หรือมันสูงกว่าเกณฑ์อะไรอย่างไร นะนักเรียนก็ เทียบได้เลย นะครับนะทีนี้ เรามาดูสไลด์ถัดไปนอกจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยนะพัฒนาการทางด้านร่างกายนอกจากร่างกายมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับนะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะ สองเลยก็คือฟันนักเรียนครับฟันของนักเรียนเนี่ย ก็จะมีฟันแท้ ฟันแท้ก็จะขึ้นมาแทนฟันน้ำนม นะแล้วก็จะมีฟันเคี้ยวขึ้นมาด้วยนะคือฟันของคนเราในนักเรียนคุณครูย้อนทบทวนให้นะจากป.1 ป.2 ป.3 มาเลย เนาะ ฟันของคนเราเนี่ยมี2ชุดนะครับลูกไปอย่างรวดเร็วก็คือฟันน้ำนมกับฟันแท้ฟันชุดแรกคือฟันน้ำนมฟันน้ำนมของเราจะมีทั้งหมด20ซี่ นะครับนะเริ่มขึ้นซี่แรกเมื่อเราอายุประมาณ6เดือนแล้วก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนประมาณอายุ2ขวบเนี่ยฟันน้ำนมก็จะเริ่มขึ้นครบแล้ว20ซี่ แบ่งเป็นบน10ซี่ล่าง10ซี่ เมื่อนักเรียน7ขวบประมาณป.1 ป.1 ป.2 เนี่ยฟันแท้ ก็จะเริ่มขึ้น ฟันแท้ก็จะเริ่มขึ้นมาแทนที่ฟันน้ำนมที่มันเริ่มหมดอายุแล้วก็หักไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ประมาณ10ขวบเนี่ยนักเรียนอายุ10ขวบ11ขวบตอนนี้ ฟันแท้นะเริ่มที่จะขึ้นมาแทนฟันน้ำนมเกือบหมดแล้วและจำนวนซี่นะฟันแท้เนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะมีทั้งหมด32ซี่ฟันแท้ก็จะเริ่มขึ้นมาแทนนะจำนวนซี่ก็จะเริ่มครบ32แล้ว นะมันก็จะทยอยทยอยขึ้นนะครับ นะฟันก็จะเริ่ม ขึ้นนะครบ32ซี่นี่คือการเปลี่ยนแปลง ด้านหนึ่ง นะครับนะก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นนั้นเมื่อฟันแท้มันขึ้นมาเนี่ย ฟันชุดแรกคือฟันน้ำนมฟันน้ำนมหักไปเนี่ยมันยังมีฟันแท้ขึ้นมาแทนนะลูกนะ แต่ถ้าเกิดฟัน แท้คือฟันชุดที่2ของเราเนี่ยหักไปเนี่ย อาจจะเกิดจากการใช้ฟันผิดประเภทนะอาจจะเกิดจากการเราไม่ได้ดูแลฟันอย่างดี นะมันหักไปเนี่ยมันไม่มีฟันชุดไหนขึ้นมาแทนแล้วแต่นี้นักเรียนต้องพึ่งหมอแล้วไปหาหมอใส่ฟันปลอมแล้วทีนี้ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูแลรักษาฟันด้วย ในเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในเรื่องถัดไปในวิชาสุขศึกษามันจะมีเนื้อหาเยอะนะครับนะตรงนี้คุณครูเกริ่นให้นักเรียนฟังก่อนเนาะ ต่อไปนะหัวข้อที่3เนี่ยก็คือ นอกจากร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นพัฒนา ขึ้นนะทั้งรูปร่างน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยฟันแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มปรากฏลักษณะทางเพศของแต่ละเพศอย่างชัดเจนนะครับลูก โดยในเพศหญิงนะคุณครูขอพูดเพศหญิงก่อนแล้วกันนะครับนะโดยในเพศหญิงเนี่ยลักษณะ ทางเพศ ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นก็คือสะโพก นะสะโพกเริ่มผายออกสะโพกคืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้จักสะโพกก็คือก้นนั่นเอง ที่พวกเราแบบเอาพูดแบบให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับนะสะโพกนี่คือก้นของเพศหญิงเนี่ยเมื่อโตขึ้นเนี่ยเมื่อช่วงหนูอายุประมาณเนี่ยนะ10 ปี 11 ปีเนี่ยป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยสะโพกของเราก็จะเริ่มขยายออกผายคือขยายออก คือก้นมันจะใหญ่ขึ้น ก้นมันจะใหญ่ขึ้น นะครับนะหน้าอก นะหน้าอกก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น นะครับเอวเริ่มเล็กลง นะเอวเริ่มเขาเรียกเอวเริ่มคอด <laughs> เอวเริ่มเล็กลง นะครับนักเรียนครับนะที่ก้นผู้หญิงและหน้าอกผู้หญิง มีการขยายขึ้นเนี่ยนักเรียนมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบคุณครูเอาเรื่องทะลึ่งมาพูดไม่ใช่นะครับ นะคุณครูอยากจะ อธิบายให้นักเรียนเข้าใจว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมก้นของผู้หญิงเนี่ยจึงใหญ่ขึ้นหน้าอกของผู้หญิงจึงใหญ่ขึ้น อย่างก้นก่อนอย่างก้นของผู้หญิงเนี่ยเหตุผลที่มันต้องใหญ่ขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อต้นคลิปที่คุณครูบอกว่าผู้หญิงจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่า ผู้ชายประมาณ 2-3 ปี นะ ผู้หญิงเนี่ยเมื่อประมาณอายุสัก 13 14เนี่ยม.1 ม.2 เนี่ยผู้หญิงจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบป.6 เนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว หมายความว่าวัยรุ่นเนี่ยหมายความว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์เป็นวัยที่ พร้อมที่จะมีลูกแล้วอ่ะ เพราะนั้นร่างกายของเพศหญิงเนี่ยเขาก็จะพัฒนานะ เหตุผลที่ก้นใหญ่ขึ้นเพราะว่ากระดูกเชิงกรานเนี่ยมันมีการขยายออก ทำไมต้องขยาย ขยายเพื่อรองรับการตั้งครรภ์นั่นเอง มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะกระดูกเชิงกรานเนี่ยมันเริ่มขยายออกเพื่อรองรับการตั้งครรภ์ในอนาคตนะครับ นะสะโพกของผู้หญิงนะครับก้นของผู้หญิงเลยต้องใหญ่ขึ้น นะครับเพื่อรองรับการตั้งครรภ์ในอนาคต และหน้าอกนะหน้าอกของผู้หญิงก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น นะเริ่มนูนขึ้นเหตุผลที่มันใหญ่ขึ้นก็ รองรับในการที่จะผลิตน้ำนม เลี้ยงลูกในอนาคต นะครับนี่เหตุผลนะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบคุณครูพูดทะลึ่งจังเลย นะคุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจว่านี่คือเหตุผลว่าทำไม นะครับนะสะโพกหรือก้นของผู้หญิงหน้าอกของผู้หญิงเขามีการขยายขึ้น นะครับนะไม่ใช่เรื่องทะลึ่งตึงตังอะไรเป็นเรื่องที่นักเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ นะถึงเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะนี้ นะครับนะ ต่อเลยนะครับลูกนะเอวนะเอวของผู้หญิงก็จะเล็กลงนะเอวเริ่มคลอดนะ เริ่มเขาเรียกอะไรนะ มีสัดส่วน เป็นสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แบบ ไขอ้วนก็เหมือนแบบเป็นหลักกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะไขสูงเกินไปก็โอ้โหอย่างกับเสาไฟฟ้าที่เราชอบเซลกันอย่างเงี้ย ไม่นะครับนะ ในช่วงวัยนี้นะครับนะ เพศหญิงก็จะเริ่มมีเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นเอวเริ่มเล็กนะเสียงของผู้หญิงนะครับเริ่ม นุ่มนวลเล็กลง นะเสียงเริ่มเล็กนะน่าฟัง นะครับนะ แล้วก็เริ่มมีขนนะครับขนขึ้นที่รักแร้ นะขนขึ้นที่รักแร้แล้วก็อวัยวะเพศ นะครับนะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งอีกเหมือนกันนะครับลูกนะเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องของเพศสภาพที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปนักเรียนต้องรู้ว่าไม่ใช่วันดีคืนดี ขนที่รักแร้ขึ้นขนบริเวณอวัยวะเพศขึ้นตกใจร้องหวายไป หาผู้ปกครองอย่างเงี้ยนะไปถามแต่ผู้ปกครองเนี่ยนักเรียนต้องถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนักเรียนไปถามได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ นะคนในครอบครัวของเราเนี่ยที่เราไว้ใจเนี่ยนักเรียนไปถามได้เลยแต่ไม่ใช่นักเรียนไปถามเพื่อนไปถามพี่ข้างบ้านนะที่เราไม่สนิทอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะไปพูดแบบนั้นเพราะมันเป็นเรื่องที่ เป็นส่วนตัวของเราแต่คนในครอบครัวเนี่ยเขาพร้อมที่จะอธิบายอยู่แล้วนะพ่อเราแม่เรานะครับนะเราไปถามได้เลยครับลูกนะครูเชื่อว่า นะทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะอธิบายการเปลี่ยนแปลงไปของเรา นะเราไม่ต้องเขินเราไม่ต้องอายเพราะเขาคือคนในครอบครัวเขาคือคนที่เรารักเขาคือคนที่รักเรา เขาพร้อมที่จะอธิบายนะครับแล้วก็สอนเราในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับนะตรงนี้คุณครูฝากไว้ เนาะทีนี้เรามาดูเพศชายเมื่อกี้เพศหญิงไปแล้วเรามาดูเพศชายเพศชายเนี่ยนะเสียง นะคุณครูขอพูดถึงเสียงก่อนเลยเสียงก็จะจากปกติเนี่ย นะมันก็จะ เป็นเสียงปกติแต่พอนะเริ่ม โตขึ้นเสียงก็จะเริ่มใหญ่เสียงแตกเลย นะเสียงแตกเลยเสียงจะไม่เล็กนะไม่แหลมนะเสียงจะ ก็เรียกเสียงแตกเลย ดัง นะแถวแถว บ้านครูเนี่ยนะถ้าสมัยครูเล็กๆนะเป็นเด็กเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหเสียงครูแตกหนุ่มเนี่ยเขาเรียกเสียงแตกหนุ่มเสียงใหญ่เนี่ยบอกโอ้โหเสียงเหมือนควายออกลูกเลยใช่ไหมคือเสียงมันจะใหญ่มาก นะครับนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงก่อนเลยนะอันดับแรกก็คือเสียงเลยของผู้ชายนะครับหัวไหล่หัวไหล่ หัวไหล่เราเนี่ยนะหัวไหล่เราเนี่ยก็จะกว้าง มันก็จะกว้างขึ้น นะปอดเริ่มใหญ่ขึ้นมือ นะเท้ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกล้ามเนื้อ ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณแขนกล้ามเนื้อบริเวณขา กล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องหน้าอก นะจะเริ่มรวมตัวกันนะเป็นมัดใหญ่ นะเนื่องจาก กิจกรรมที่เพศชายทำเนี่ยมันจะผาดโผนมันจะใช้ร่างกายมันจะใช้พละกำลังมากกว่าเพศหญิงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะกล้ามเนื้อเมื่อมันมีการเคลื่อนไหวมากๆเข้าเนี่ยนะมันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้น นะมันจะแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อมันก็จะจับตัวรวมกันเป็นมัดมัดมัดคนไหนที่ ใช้งานนะครับนะวิดพื้นบ่อยๆอย่างเงี้ยนะยกของบ่อยๆนะช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานเนี่ย นะ ใช้แขนทำงานมากๆกล้ามเนื้อแขนก็จะ ใหญ่นะรวมตัวกันเป็นมัดๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงไป นะครับนะการเปลี่ยนแปลงไป เริ่มมีสิวแล้ว นะสิวเนี่ยนะก็คือจะมีทั้งสองเพศเลยนะลูกนะทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับนะ การมีสิวเนี่ยแสดงว่า ร่างกายเราเริ่มที่จะเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นก็คือวัยถัดไปที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ เพราะฉะนั้นการมีสิวเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศ นะครับนะนักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับนะในอนาคตมันต้องมีแน่ๆสิวทุกคนต้องเกิดขึ้นอยู่ที่ว่า ใครจะมากใครจะน้อย นะครับถ้ามากนักเรียนก็เอาโอเคไปหาหมอนะครับให้ผู้ปกครองพาไปนะแต่ถ้ามันมีเล็กๆน้อยๆก็ให้นักเรียนไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องไปเครียดมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องขึ้น นะครับนะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน นะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแต่ นะแล้วก็จะ เริ่มมีหนวดนะผู้ชายนะโดยเฉพาะผู้ชายเริ่มมีหนวดเขานะขึ้นนะเต็มเลยนะเริ่มมีหนวดเขานะขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศนะตรงนี้คุณครูได้เกริ่นคุณครูได้บอกไปแล้วนะทั้งสองเพศนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ย นะก็จะมีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศ นะถ้ามันมีสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะเราไม่ต้องตกใจนะครับหรือเราสงสัยนะ มันเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ครูเข้าใจแล้วครูก็เคยมาก่อนตอนแรกมันก็ไม่มีหรอกครับแต่พอโตไปวัยนักเรียนเนี่ยเริ่มเข้าสู่ใกล้จะเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยป.5 ป.6 ป.4 เนี่ยอย่างวัยเราอย่างเงี้ยมันก็เริ่มที่จะขึ้นไงไอ้ตกใจไง นะงั้นเราไม่ต้องตกใจเราไปถามได้นะครับนะถามใครถามคนในครอบครัวนะครับถามพ่อถามแม่ นะครับคนที่เราไว้ใจนะไม่ใช่เอาไปถามเพื่อนนะมันเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ควรที่จะเอาไปเปิดเผยนะครับนะเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา นะครับนะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยลักษณะที่คุณครูพูดไปทั้งหมดเนี่ย นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ เป็นไปตามเพศโดยกำเนิดเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องทะลึ่งอะไรเลย ทุกคน นะครูเองนะพ่อแม่เธอ นะปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาพี่น้องของเราที่บ้าน ล้วนแล้วแต่ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วทั้งสิ้นเพราะนั้นนักเรียนมีอะไรนะครับกังวลจุดไหนอะไรอย่างไรนักเรียน คนที่ นักเรียนควรจะปรึกษามากที่สุดก็คือพ่อกับแม่คนในครอบครัวคนที่นักเรียนไว้ใจ ไม่ใช่เพื่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนในลำดับแรก นะบางเรื่องเนี่ยเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้เราได้เพราะฉะนั้นต้องถามคนในครอบครัวต้องถามเพื่อน นะครับนะตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตนะทางด้านร่างกายนะ การเปลี่ยนแปลงไป นะครับ นะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะคุณครูก็ ขอจบนะครับนะการเรียนนะในเรื่อง ของการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยนะในคลิปนี้เราเรียนกันในเรื่องของ การเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะการเปลี่ยนแปลงไป ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับเราก็จะเรียนในเรื่องของพัฒนาการทางด้านต่างๆนะครับนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะคุณครู ขอตัวนะครับขออนุญาตนะครับนะลานักเรียนไปตรงนี้แล้วเราพบกันในคลิปวิดีโอหน้าในเรื่องของพัฒนาการทางด้านต่างๆนะครับ นะคุณครูขอให้นักเรียนนะครับนะตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะครับนะหวังว่าคลิปวิดีโอการสอนของครูนี้จะมีประโยชน์นะครับกับนักเรียน มากที่สุดเลยนะครับลูก คลิปวิดีโอนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ